ล้างแล้วก่อนนี้นะ
แอะแอะ
ปุ๊ล้างแล้วปุ๊
แอะ แอะ
เอ็ดพอ
ขออนุญาตละบ่
ขออนุญาตกิน
อันนี้ของทีมช่างนะยะ
ขออนุญาตกินนะเด้อ
สีสั่งหรือยัง
ถามปุ๊ปุ๊ล้างแล้วปุ๊ ล้างแล้วบ่ กินหน่อยนะหิวข้าว
บ่ขอเลย
เป็นยังไงย่า สี่กอหนาวไหม
แม่ลูกได้เจอกันแล้ว
หนาว
เสือ
หืม
แม่ลูกก็ได้เจอกันแล้ว
อ๋อแม่ลูกเจอกันแล้ว
เพราะว่าไปหลายวันเลย ยาชีเอ้ยคิดถึงลูกบอ
คิดถึงไหม
ใครมาสูบยาอยู่
คิดถึงไหม
ครับผม
ส่งลุงไม่ได้ลุงก็สูบยา
ไม่ได้เสร็จหรอกบ่าวมืดสั่งเสร็จ บ่าวมืดบอกไม่ไหวละ
ทางกว้างกว่าเดิมเนาะ
อย่าเพิ่งลงว่างั้นทุกคน อย่าเพิ่งลงเด้อว่างั้น หยุดก่อนไว้เด้อหยุดก่อนเด้อ
ทีนี้ก็ไม่มีฝนรั่วอีกแล้วนะคะปิดแล้วนะคะ
เนาะ
มุมสามเหลี่ยมนะคะมุมสามเหลี่ยมปิดแล้วนะคะ
เสือลองเดินไหมเสือลองเดินไปสิ
เดี๋ยวก็เอา
มันสูงขึ้นเนาะ
อะไรมาปิดนะคะ ปิดตรงนี้เนาะ ปิดตรงนี้นะคะก็จะไม่
ครับก็จะทำเป็นขาบลูทูธครับผม
คนก็จะไม่
โอ้ไม่มีเสาเสือ
ตามยุค
เขาทำแบบไม่มีเสา
หลังคาลอยเหรอ
ไม่มีเสา
ทันสมัยทันสมัย
เอาสายยาอะไรเสา
อ๋อบ่มีสอมีวันอาทิตย์สบอ
เอาบ่มีเสาสิมีวันอาทิตย์
บอลาวา ไม่มีเสาแต่หลังคาลอยได้
เสือเห็นไหมเนี่ยเดินโล่งเลยดิ
เออยามาแล้วเก็บของน้ำ คิดค่าทายเด้อบ่เก็บของซอย นี่ก็นั่งกินอย่างเดียว
มากันกินได้เพอ
ไม่ใช่หิวแฮงนะก็กอกว่าไม่กินบ่เลยนี่
ปากไผปากมัน
เอากินนี่นี่นี่ใบตัดอีกกินนี่
เออแต่มันว่าไปเห็นเสียให้มันกินอยู่
มากับว่าขออนุญาตมาว่าเด็ดกินเลย
เออเนาะ
มีคนนี่
จ๋านี่มากินลูกอ่ะ กินเลย
กินเยอะกินข้าวเยอะ
กินเลยนี่ อร่อยไหม อร่อยเนาะ
เอามาละ เออเจ้าไอก็เลยเอามาละส่งมาละมาให้เจ้า
เพนรู้ได้เพนยังบ่ บ่ได้อะไร ได้อะไร ขนมหรืออะไร ของเล่น มันมีเม็ดบ่
เอา บอกแต่มื้อเช้านี่ยังบ่ไปอยู่
จ้า บ่รู้เลยเนาะ
แน่แน่แน่ห้ามห่อเด้อ หิวแฮงเนาะ
ส้มหวานหรือหวานหรือส้มเนี่ยส้ม หวานไหม
ส้มนะ
แต่ก็ยังดีกว่าเมื่อกี้เดียวเปรี้ยว
กำลังใจให้ย่าที่กกอก ครับ หวาน
นี่มีคนหนึ่งผู้ใดห่อว่ามันนี่ บ่ขออนุญาตเลยบัดนี่
มันบอกขออนุญาตมันตั้งกล้องอยู่น่ะ
เขาจะรักเลย
ปาดผู้ใดปาด ให้บ้านน่ะนี่
ก็บอกแล้วสมควรกินหมูกระทะมันนี่นะ
มาฮอดแล้วกินหมูกระทะกินหมูกระทะโลด คนอยู่นี่ยังบ่ได้กินอยู่
ลูกมืดแม่มินก็อยากกินหมูกระทะ บอกแล้วบอกลุงมืดแล้ว
หมูทอดแล้ว
โอ้ยหาลุงโกแล้ว
เหรอคะ
อันไม่น่าหมอนคิวจะหายไปใส่มา
เจ้าคือกันนั่นแหละหายไปใส่มา ทีมแควอยู่สองคนเอา คอยออกให้ยัง
มันสำไหน มันต้องดามเหล็กนี่มัน ต้องดามเหล็ก
มันมีเม็ดเหรอ
แล้วยันตรงนี้ลงมาใส่ ดามเหล็กสองแล้วก็ยันตรงนี้ลงมาใส่ เอาก็ได้
แล้ว เอาออกแล้ว
เอาเหล็กสองดามตัวนี้ก่อน
กินเลย
ยันตัวนี้เอาไปหุ่น แล้วก็ทักให้มันแข็ง ฮะ ตอนนี้มันแล้ว
เนี่ย มาหอดแล้วมากดดันสร้างรถมึงได้จะเลี้ยวหรือเปล่า คนหนึ่งเฮ็ดยังบ่ได้เท่าเมื่อยอยู่
30,000เนี่ยก็ต้องทำให้หมด30,000ก่อนแล้วพอแล้วก็ต้องดูอีกทีนึง
แหมมีอันนี้น่ะบ่เบิ่งจังหวะเลย
เอา ถ้า30,000แล้วมันยังไม่พอมันก็ไม่เสร็จไงก็ต้องถามตอบตรงไง
ก็แม่น
ถ้าหมด30,000ซื้ออุปกรณ์แล้วหมด30,000แล้วมันยังไม่สวย มันก็ต้องหยุดลงแค่นั้นไง
นี้เขาบอกเขาบอกว่าวันนี้แหละเจ้า
โอ้30,000 30,000 ยาฉีดควักมาใส่40,000หมดได้บัตร
ปล่อยหลายหนีอยู่
แข็งที่สุดก่อนที่จะขึ้นฝ้าขึ้นฝ้าที่
เดินนี่เราก็เลยซื้อแบบเราก็เลยซื้อลอตเตอรี่
ฮะ
เป็นฝ้า
เดินนี่เราก็เลยซื้อลอตเตอรี่
วัตถุประสงค์คือทำฝ้า ฝ้า หลุมหลบไฟ ฝ้าหลุมหลบไฟนะ
ขออนุญาตถ่ายแน่
ฝ้าอ่อนว่าไง งามๆไฟระยะ
ได้เลย ขออนุญาตนะครับ
ตีปีกนี่ก็ตีปีกก็ใส่ฝ้าตีปีก
อันนี้เม็ดเหรอ อันนี้มันไม่มีนี่เอาออกหมดแล้วนี่ที่ออกหมดแล้วไป ไปครัวกัน อ้ำเลย
เอาเหรอมีแต่นั่นบ่ มันจะมีช่วงที่ว่าเขาทำ
ปลาตะโดนตั้งนานผลไม้บ่บก แต่บ้านอันนี้มาบกบุกแล้วหายเลยบัดนี้
คือว่าขึ้นไม่ถึง
อ่ะโซลาร์เซลล์สว่างแล้ว
เขาจะอะไร อันนี้เครื่องอะไรเนี่ย GT หรือ F อาร์หรือเปล่า